มาดูเรื่องของสภาพอากาศที่เชียงใหม่ตอนนี้เกิดไฟป่ามากถึง เจ็ดสิบเอ็ด จุดนะคุณผู้ชมก็เลยทำให้ค่า PM สองจุดห้า ของเชียงใหม่กลับมาสูงอีกครั้งบางพื้นที่เนี่ยแบบรายชั่วโมงสูงไปถึง สามร้อยสี่สิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรคุณภาพอากาศติดอันดับโลกเลยนะคุณผู้ชมยังคงเป็นแบบนี้อยู่เท่าที่ดูในเช้าวันนี้พบไฟป่าถึง เจ็ดสิบเอ็ด จุดกระจายอยู่ใน สิบสี่ อำเภอ อำเภอฮอดมากที่สุดนะครับ ยี่สิบเอ็ด จุดส่วนใหญ่เกิดขึ้นในป่าอนุรักษ์ตำบลบ้านตาลรองลงมาคือที่อำเภอเชียงดาว สิบเอ็ด จุด อำเภออมก๋อย เก้า จุด ที่เหลือก็กระจายในอีก เก้า อำเภอนะครับทำให้ค่า PM สองจุดห้า กลับมาสูงขึ้นอีกระลอก ทัศนวิสัยการมองเห็นขุ่นมัวประชาชนก็เมื่อมีการแสบตา ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงระดมเร่งดับไฟอยู่นะครับ ศูนย์ข้อมูลเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รายงานคุณภาพอากาศแบบรายชั่วโมงบริเวณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปางมะเยา ตำบลปิงคง อำเภอเชียงดาวนะครับ PM สองจุดห้า วัดช่วง เจ็ดนาฬิกาอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนที่โรงพยาบาลสันป่าตองนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ขณะที่ชุมชนหมื่นสารตัวเมืองเชียงใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วบริเวณนี้ฮะข่วงประตูท่าแพอยู่กลางเมืองเลยนะครับก็เป็นแหล่งทั้งการท่องเที่ยวประชาชนเยอะมากทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับนำเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศแบบเคลื่อนที่มาติดตั้งเพื่อที่จะให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ทราบถึงค่าของอากาศแบบเรียลไทม์กันไปเลยนะฮะคุณภาพอากาศที่แย่ลงในวันนี้ก็เลยทำให้เชียงใหม่เนี่ยนะครับอยู่ติดอันดับห้าของเมืองใหญ่ที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกจากการจัดอันดับของ ไอ คิว Air ตอน สิบนาฬิกาที่ผ่านมาแต่ว่าผมเปิดดูตอนเที่ยงครึ่งโดยประมาณตอนนี้ลงมาอยู่ที่อันดับแปดของโลกแล้วนะครับคือเขา
ค่ะ
ไอ คิว Air เนี่ยจะจัดอันดับเฉพาะเมืองใหญ่
ใช
แต่ถ้าเกิดเราดูเมืองของในประเทศไทยเนี่ยจังหวัดในประเทศไทยปรากฏว่าบ้านคุณเกลือธิดาฮะลำพูนอันนี้อันดับหนึ่งอยู่ฮะ
่ <laughs> ลำพูนค่ะ อันดับหนึ่งมาหลายเดือนแล้วนะคะหลายสัปดาห์ติดต่อกันแล้ว
ครับ
ยังไงก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วย คืออย่างที่คุณธีรวัตรได้บอกไปว่าการดูแลป่าเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่